อืมสวัสดีครับ
เสียงยังหล่อว่ะเฮ้ย
ไม่ใช่ครับ อันนี้กูจะคั่วสามเลยเขาเชิญมายังอ่ะ
รัก
อุ้ย
รักศรรามนะคะ
อุ้ย
ความน่ารักกับใครแบบนั้นเว้นให้ฉันคนเดียวได้ไหมเวลาเธอ
อืมสวัสดีครับ
เสียงยังหล่อว่ะเฮ้ย
สวัสดีครับ
พี่ศรรามสาวคนนี้ใครสวยสุดพี่
สวยสองคนเลยครับ เอาสองคนเลยได้ไหมครับ
สองคนอะไรมีแต่ผู้หญิง
เฮ้ย
สามคนเลย
เอาเอาสามคนเลยได้ไหมครับ อุ้ย
ไม่ได้พี่
ได้
รักเดียว
อ๋อรักเดียว ได้ครับ งั้นเดี๋ยวน้องก่อนแล้วค่อยคนอื่นต่อ
พี่ใส่เขาควายทำไม
เฮ้ยตา นะ
หนูด่าเพื่อนหนูด่าเพื่อน
อ๋อ พี่หลอกเซิงเขาเลยครับอ๋อไม่ทำอย่างนั้นหรอกครับ
พี่ใช่เพลงเต่างอยป่ะพี่
ไม่ ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ไม่ใช่เพลงเต่างอยครับ ไม่ใช่ครับ เพลงเข้ากระสุน
อ้าวเหรอ
ใช่ครับ
จีบได้เปล่า
ได้ครับ
อ้าวพี่ศรราม
ครับ
ทิ้งเหรอทิ้งเหรอ
ไม่ไม่ไม่ครับวันละคนนะฮะ อะไรนะ ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ รักเดียวใจเดียวครับ มีหลายใจเฉยๆเอ้า
พี่ใช่พี่ศรรามปะครับลูกมีสุนี
ไม่มีครับไม่มีครับไม่มีครับไม่มี
ครับ
ไอ้ศรรามไม่มีครับ
อ่อยสาวเลย
อุ้ย ไม่ใช่ครับไม่เคย ไม่เคยทำแบบนั้นครับ
ข้าวจานหนึ่งครับ
งั้นจีบได้
ใช่เหรอ
ได้ครับจีบได้ครับ
เอาสาระนะ
เอาสาระครับ ทำ
เย็ด
พี่อะรักกับคนที่รักพี่ คนที่โดนพี่เซอร์ฮะ อะไรนะ ไม่ใช่ คนคนคนที่รักพี่จริง
แบกหน่อยลุงแบกหน่อย
มาถึงใครว่าลุงอะเคยโดนต่อยปากไหมว่าใครวะ
ด่าเพื่อนพี่
อ๋อ
แบกหน่อยค่ะที่รักแบก
อุ้ยได้เลยครับคนเลยคนเลยคนเลย คนเลยครับ
แล้วอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยว
เราไม่ได้อ่ะ
จำได้ครับจำได้ทั้งสามคนเลยครับเยอะเป็นสองสามคนกูจะลอกเซิงมันน่ะจะคอยดูเถอะ กูจะตะล่อมตะล่อมให้ตายใจก่อนแล้วก็ไปเซิงทีเดียวอะไรเงี้ยสามคนเลย เมื่อกี้เมื่อกี้โดนยิงเมื่อกี้โดนยิงน็อกเลยอะครับแต่ว่าผมไม่เจ็บนะเพราะหัวใจอยู่ที่น้ำโน้มหมดแล้วอะครับ
มันอาจจะเขินหน่อยนะที่ทำอย่างนี้เพราะฉันก็รู้สึกดีๆกับเธอนะ
มาเอาจริงละ
วันนี้พี่ก็มีเว็บสุ่มเพชร Free Fire มานำเสนอให้กับน้องๆนะครับให้น้องๆนะครับผมลองสังเกตไปที่เพจพี่นะครับผมตอนนี้มีเพียงสิบสี่เพจเท่านั้นและน้องๆนะครับกดเข้ามาที่รูปโปรไฟล์ด้านบนซ้ายมือนะครับผมหลังจากนั้นให้ก๊อป ยู ไอ ดี ไปได้เลยหลังจากที่เราเข้ามาในเว็บ ยี่สิบสี่ Store นะครับผมให้เรากดเข้าไปที่มุมขวาบนนะครับผมเข้าสู่ระบบ ทำการล็อกอินด้วย Facebook ง่ายๆนะครับผมล็อกอินได้เลยโอเคครับผมเมื่อเราล็อกอินเข้ามาแล้วนะครับผมกดเข้าไปที่หัวข้อเติมเงินและเลือกเป็นแจ้งโอน True Wallet นะครับผมโอเคครับผมเมื่อเราเข้ามาในหน้าเติมเงินแล้วนะครับผมเราจะเห็นเบอร์ตรงนี้นะครับเราก็สามารถโอนเงินเข้าไปที่เบอร์นี้ได้เลยนะครับผมและแจ้งเลขอ้างอิงได้ตรงนี้เลยนะครับโอเคผมเมื่อเราโอนเงินเสร็จนะครับผมเราจะได้เลขอ้างอิงแบบนี้เลย ให้น้องๆเอาเลขอ้างอิงนะผมมาใส่ตรงช่องนี้ได้เลยนะครับหลังจากที่เราเติมเงินเสร็จนะครับผมกดเข้ามาที่หน้าหลักนะครับผมแล้วเลื่อนลงมาอีกนิดนึงนะครับผมจะเจอสุ่มเพชร Free Fire เริ่มต้นเพียงสิบเครดิตนะครับผมกดเข้าไปเลยเมื่อเรากดเข้ามาแล้วนะครับหลังจากนั้นก็ให้เราเอา ยู ไอ ดี ที่เรา copy มาวางลงไปได้เลยครับแล้วกดเข้าสู่ระบบไปเลยครับผมหลังจากเข้าสู่ระบบเรียบร้อยนะครับผมเราก็จะเห็นชื่อตัวละครของเราอยู่ตรงนี้เลยนะครับโอเคผมมาดูกันว่าวันนี้ดวงพี่จะดีขนาดไหนเว้ยอึ้งโอเคผมหลังจากที่เรากดสุ่มกงล้อไปนะครับผมและกงล้อก็จะหมุนอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้แล้วยังไงครับ โอเคครับผมตอนนี้ไม่ได้รางวัลนะครับผมไม่เป็นไรนะครับเรากดสุ่มต่อเรื่อยๆเลยนะครับผมเครดิตเรายังเหลือ โอเคครับผมสุ่มมาสุ่มมายังไงวันนี้ดวงออกแค่นี้หรือเปล่านะครับผมออกมายังไงครับผมเฮ้ย ได้หนึ่งพันแปดร้อยเพชรโอเคครับผมกดสุ่มต่อเลย โอเคผมแล้วกงล้อหมุนมาอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้แล้วยังไงครับยังไงแตกไปแตกไป โอเคผมแล้วตอนนี้นะครับผมได้เป็นสามพันหกร้อยเก้าสิบเจ็ดเพชรเออผมว่าตอนนี้ระบบมันต้องบั๊กแน่ๆเลยทุกคนต้องใช่แน่ๆเลยอ่ะมันต้องใช่แน่ๆเลยเว้ยโอเคผมหลังจากเราสุ่มเสร็จนะครับเรากดเข้าไปดูในเกมกันเลยดีกว่านะครับผมว่าเพชรเข้าตัวพี่หรือเปล่านะครับผมโอเคนะครับหนึ่งสองสามปึ๊บโอเคผมก็ตอนนี้นะครับผมเพชรเข้าในตัวพี่ทั้งหมด หกพันแปดร้อย เพชรนะครับผมโอ้โหสุดยอดไปเลยตบมือครับสำหรับใครที่อยากดูดีเหมือนพี่นะครับผมก็ฝากไว้ด้วยนะครับเว็บยี่สิบสี่ Store นะครับผมมีให้เลือกเล่นมากมายนะครับสุ่มของรางวัลบัตรเติมเกมเติมเกมออนไลน์นะครับผมก็อย่าลืมมาใช้บริการกันได้นะครับผมครบจบในที่เดียวนะครับผมเว็บยี่สิบสี่ Store นะครับลิงก์อยู่ใต้ description เลยนะครับผมก็อย่าลืมไปใช้บริการกันด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันต่อเลยไป
พี่ดาวสิบ
ลวงหนึ่งด้านล่างมีลวงสอง ลวงสามลวงสามลวงสามตัวสุดท้ายแล้วตัวสุดท้าย ฮ่า อ้าวกูตายได้ไงอ่ะโอ้ โดนโปรยิงครับโดนโปรยิงไม่ใช่นะยิงจะรู้เรื่องมันได้เลยไงเอาย่องเอาย่องคืออะไรอ่ะงงอ่ะ
เอาไอ้เหี้ย
เอาเอาเนี่ยเนี่ยยิงทะลุมาได้เลยอ่ะโอ้โง่
เต็ม
โง่ใช่ไหมหรือว่าไอ้เหี้ยฮะเอ้ยฝั่งตรงข้ามอย่างโง่อ่ะฝั่งตรงข้ามครับให้ให้ให้พี่เอาจริงเลยไหมครับ
เอาจริงเลยพี่พี่เป็นคนเดียวเลย
มันจะแพ้เนี่ยพี่
ได้เลย
ก่อนจะแบกสาวมึงไปแบกอีซุนีก่อนเถอะ
เออ
โดนกูเย็ดจนลุกไม่ไหวไปแบกอีซุนีก่อน
มา กูขอเอาจริงเลยนะเดี๋ยวแรงกูตกไม่ใช่แล้วหรอก
พี่ดู
มา
พี่ดูก่อน
ไอ้น้ำยังไม่ทำหาทำแต่อะไรเลยควาย
เออทำอะไรกูไม่ทำอะไรเอาพี่สอนรามเออทำไม
เออ เออฮะ ไม่ไม่ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
ขอเล่นด้วยได้ไหม
ลองไม่ทำตัว
มา
เครื่องหมายสี่เหลี่ยม
เองโอ้โห
ไม่ต้องทำก็ได้ครับเดี๋ยวพี่ทำให้ฮะเอา
เครื่องหมายสี่เหลี่ยมดอกจัน
มึงไม่ยิงมันวะ
เออทำไมไม่ยิงวะ
กูยิงอยู่เนี่ยไม่เห็นหรือไงให้ท้อ
เออ
โอ้ย
เจ็บหนักมากโลหนึ่ง โลสอง
พี่สอนรามมันอยู่ที่สองตัวมัน
ฮะเก็บไปกี่ตัวแล้วนะ ได้ยิงไปกี่ตัวแล้ววะ
มึงไปดูใส่มันเนี่ย
อยู่นี่ลุงอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
บอกไม่ได้ยิงสักตัวเลยกูท่อมาละ
เย้ ตัวตึงว่ะใช้แค่รีเสิร์ฟแค่นั้นแหละ
ทำน้ำทำน้ำ
พี่สอนรามอยู่นี่พี่สอนราม
มันไม่ได้ยินมันไม่ได้ยินจูจูจู ลูกากู เดี๋ยวเกมนี้พี่แบกเองครับน้องสาว
พี่สอนรามสู้ๆ
เป็นสาวว่ะ
อ้า
พี่เล่นด้วยดิพี่ศรรามเอฟซี
นั่นแหละครับบอกบอกบอกรักหน่อยครับถ้าบอกแล้วปุ๊บชนะเลยเกมเนี้ย
ไม่ไม่พี่ยังไงก็ตายอยู่ดี
ฮะ เฮ้ยปากเนาะเฮ้ยปาก เฮ้ยเอ้าไม่ได้ปากดีไงเพราะปากนะมันตายเพราะปากอ่ะโอ้โห เธอบอกรักเมื่อกี้น่าจะเข้าหัวดูจะทรงแล้วว่าโน่นแล้วกูตกคนดูแรงกูตกแล้วกูตกเลยแม่เอ้ยโอ้โห แรงตกเลยอ่ะ ลงแรงลงแรงอื่นีได้ไหมครับลงแรงแบบแมปใหญ่ได้ไหมครับคนดูอยากเห็นนะ
นีสุน
ได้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 
อุ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวเปลี่ยนตัวก่อนแป๊บนึงเฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปเปลี่ยนตัวบ้างครับเดี๋ยวแป๊บนึง
เอาตัว
กูจะลอกตัวหน่อยเยอะเลย
อีอีสุนีเหม็นจะครับเหมือนปลาเค็ม
แต่งตัวหล่อๆดีกว่าจะได้กระชากใจสาวอะลาบูนลาบูนอนเลบานอนลาบูนี ลากูแต่งตัวเฟี้ยวๆไปกระชากใจสาวดีฟ้า ลูกากู เดี๋ยวเข้าไปนะครับเดี๋ยวเข้าไปนะครับแป๊บนึงครับได้เลยวันนี้แหละสาวจะโดนกูเซิงแค่นั้นน่ะพูดจริงด้วย
เล่นเป็นไก่ทำเป็นโชว์สาวไอ้ไก่ศรราม
กูไม่ได้เล่นเป็นไก่ครับโทษทีรักกันไม่ใช่ครับอันนี้กูจะคั่วสามเลยเขาเชิญมายังอ่ะเดี๋ยวขอเข้านี่ก่อน อืม
ที่รัก
อุ้ย ครับครับครับอุ้ย
รักศรรามนะครับ
อุ้ย
น่ารักกับใครแบบนั้น เว้นให้ฉันคนเดียวได้ไหมเวลาเธอนั้นมอง
อะไรนะครับหอเมื่อกี้เพิ่งนัดติดติดแข่งไปอะครับติดแข่งอีสปอร์ตอะครับ
ชนะเปล่า
คือก็ชนะมาเกมหนึ่งอะครับเกมสุดท้ายแล้วเป็นเกมเกมตัดสินอะไรเงี้ยครับ
พี่ศรรามชักว่าวโชว์สาวหน่อยครับเดี๋ยวโดไปหนึ่งพันบาท
ที่รักเขาเก่งอยู่แล้ว
อุ้ย ได้ครับ
ที่รักที่รักมีแฟนยัง
อุ้ยยังไม่มีแฟนครับยังครับอุ้ย
โสดนะเป็นแฟนเปล่า
ได้เลยครับ อะไรนะครับ
โสดนะคะ
โอ้ยขอ
เป็นแฟนกับเขาเปล่า
ได้ครับเป็นครับ
สองหนึ่งเธอไว้เปล่า
อุ้ยไหวครับไหวสองไหวครับควบไหวครับควบได้ฮะได้ครับ
ไหวจริงเหรอ
ไหวครับ
แบกแรงเขาหน่อย
ได้ครับ
แบกลังเขาหน่อยได้เปล่า
เดี๋ยวเดี๋ยวขอไปงานแข่งแป๊บนึงได้ไหมครับเขาโทรนัดแล้วเดี๋ยวประมาณสิบอ่าห้านาทีเดี๋ยวมาได้ไหมครับ
ขอเราเล่นกับพี่รักทุกวันเลยนะ
ได้เลยครับอุ้ยได้เลยครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมานะครับห้านาทีแป๊บนึงห้านาที พี่จะสายเชิญมาอีก เออเดี๋ยวครับ
นึกว่าจะทิ้งละ
ไม่ไม่ได้ทิ้งครับไม่ได้ทิ้งเมื่อกี้มีสปอนเซอร์โทรมาครับเลยไปคุย
อ๋อ
งั้นหนอนน้อยของมึงโชว์เค้าเลยไอ้เขมรปัมพีสิบยุบยุบ
ใช่ครับ ไปเล่นเอวีกับพี่ไหมครับฮะไม่ใช่ครับ เอ็ม วี ครับ
ได้ได้ได้
ฮะได้ด้วยโอ้ยลากู โอเค
เฮ้ยพี่สอนราม
ครับ
เมื่อกี้พี่ศรรามไปจี้สาวมา
ไม่ใช่ครับไม่ได้ไปครับ
ใช่พี่ศรรามนอกใจเราอ่ะพี่ศรรามเดินพลาด
ไม่ได้นอกใจไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับไม่ใช่ ลาม
เห็นนะเห็นนะ
ไม่ใช่ครับมีสปอนเซอร์โทรมาครับ
จะจีบเนี่ยได้เปล่า
อุ้ยได้ครับได้เลยครับ
เออ
เฮ้ยคือ
เฮ้ยพี่เขาเขินจนหน้าแดงเลยอ่ะมึงดูดิ
อุ้ย
คือจะเลือกน้ำโน้ตใช่เปล่า
อะไรนะครับ
ศรรามเห็นหีเป็นกำลังหรอว่าอีสุนีคง
เลือกน้ำโน้ตใช่เปล่า
เอ้ยเอ้ยมันเงียบๆดีคนโดนนี่นะว่าไงนะครับ
น้อยใจแย่เลย
คือจะเลือกน้ำโน้ตใช่เปล่า
ใช่ครับ
อุ้ยน่ารักอ่ะ
อุ้ย
อันนี้อันนี้
ที่สาจีบอุ๊ยอุ๊ย
เฮ้ยไม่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 ใช่ครับเลือกสามคนเลยได้ไหมครับแบ่งแบ่งกันใช้ฮะ
โอ้โห
อะไรนะครับ
แบ่งแบ่งกันใช้ว่าสั้น
ไม่เอา อะไรนะครับ
เลี้ยงไหวเปล่า
ไหวครับเลี้ยงไหวไหวแน่นอนครับสามมื้อค่าสามมื้อเลยเช้ากลางวันเย็นบนกลางคืน
ข้าวแดงเหรอพี่
ครับไม่ใช่ไม่ใช่ข้าวแดงครับไม่ใช่ครับ ต้องเป็นเนื้อวากิว เอ ห้า เอ ไฟ กุ้งอลาสก้าปูล็อบสเตอร์อะไรเงี้ยครับ
เออปูนะ
ไม่ใช่ปูนาครับไม่มีครับปูนาไปนู่นเลย
เห็นพี่ศรรามพูดแล้วหิวลาบเลย
เฮ้ยหิวลาบได้ไงครับพี่บ้านพี่ไม่เคยกินลาบพี่กินแต่พวกแบบ
แบบไงทำไมอ่ะ
กุ้งอลาสก้าปูล็อบสเตอร์อะไรเงี้ยครับ
ที่เล่นเอวี
กุ้งกุ้งกุ้งฝอยวะพี่
เฮ้ยกุ้งไฟอะไรครับไม่ใช่กุ้งฝอยไอ้ศรรามไม่เคยแตะครับกุ้งพวกนั้นไม่ชอบ
พูดนะพี่แสดงเอวีโคตรแบบ
อุ้ย การแสดงได้อยู่อ่ะครับ เอ วี จะลองไหมล่ะครับอุ้ยไม่ใช่ครับแสดง เอ็ม วี ครับ
โอ เอ็ม วี หรออ๋อ
ไอไอของคนตาบอดอะเหรอไอ
ใช่ครับ ฮะ ของคนตาบอดอะไรวะไม่ใช่นะครับไม่ใช่ของคนตาบอดครับไม่ใช่ครับ
เอ็มวีเพลงที่ว่าคนตาบอดแสดงอะนะ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ไม่ใช่อันนั้นไม่ใช่ครับ
ใช่พระเอกโคตรหล่ออ่ะไอเพลงของอาสยามอ่ะ
อุ้ย อ่าอ่า
เออหล่อๆอ่ะ
อ๋อผมเองครับผมเองครับ
เพลงอะไรวะที่ว่าสอนอะไรวะสอน
เฮ้ย
สอนเพชรสอนสุพรรณ
สอนเพชรได้ป่ะ
อืม มึงเข้ารถไฟป้าไปไว้เฮ้ยเดี๋ยวกูจัดเซิงหรอกอะฮะ อะไรนะครับไม่มีอะไรครับ
มีตัวครับผม
เห็นแล้วครับเห็นแล้วเจอแล้วครับช่วยยิงอยู่ครับช่วยยิงอยู่
ดาวดาวดาวหนึ่งดาว
เจ็บหนักครับเจ็บหนักขึ้นเลยครับเจ็บหนัก ร่วง
พี่มาดิ โหล
ใช่พี่เจ็บหนักเพื่อนอ่ะเจ็บหนักเลย
ช่วยไปไป ไปอยู่ครับไปอยู่ครับไปอยู่ครับ เห็นแล้วครับเห็นแล้วครับ น้องหนึ่งน้องหนึ่งเข้าเลยครับน้องหนึ่งเอตัวเอตัวอะไรเอตัวละ
มาดิพี่เข้าดิพี่เข้าไอ้นะไอ้นี่
เฮ้ยมีตัวบนมีตัวบน
เจ็บหนักมากลงไปหนึ่งครับเมื่อกี้ยิงเขายิงเขาหัวลงไปหนึ่ง ยิงเลยครับขึ้นเลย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  ล็อกให้อยู่ข้างบนมีข้างบนมีลงให้หนึ่งลงให้หนึ่ง
ไปคลองเลยอี ชอบเย็ดอีอีสุนี
เข้าหัวแล้วครับเข้าหัวแล้วขึ้นเลยครับขึ้นเลย
เฮ้ยตัวตรงนี้ไปไหนวะใครยิงอ่ะเหรอ
ลาบู เอายิงไปแล้วครับเมื่อกี้ยิงน็อกไปหนึ่งเข้าหัวด้วย
เฮ้ยพี่สอนรามทำ
ข้าทำศพสุนีและขอให้
ธรรมดาครับ
เออทำไมพี่สอนเราเสียงกระตุกก็ว่าว่าจะถาม
มึงซี่กับหมา
ใช่
อยู่
อะอะไรนะครับ
ลืมจ่ายตังค์เหรอพี่
อะไรอะไรกระตุกนะครับ ล่วงหัวแตกเขาหัวเต็มเต็มหัวล้วนล่วงแล้วครับล่วงแล้วครับไม่อยากยิงมันล่วงเลยอ่ะอยาก
หัว หัวโปรตีนหรือเปล่าหัวโปรตีนหรือเปล่า
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับยิงเข้าหัวครับ
โหพี่ศรรามอย่างโหดูดิ
อุ้ย
เนี่ยมีกระเป๋าสามอยู่เนี่ย
ดูดิอย่างเท่อะ
อะไรเนี่ยคนดูพิมพ์อะไรเนี่ยพี่ พี่อยากเซิงเขาไหมครับอ๋อให้เกียรติเขาหน่อยครับน้องอย่าพิมพ์อะไรอย่างนั้นนะครับ
ใช่เหรอไม่ใช่ไม่ได้
ครับ
เรื่องแบบไหนอะลำเหรอ
stream เหรอ
ผมไม่ได้พูดเองครับคนดูมันพิมพ์
ไม่ได้ stream ไม่ใช่เหรอ
อ๋อ
เอาเหรอพี่โอ้คนดู
ใช่ครับคนดูพิมพ์มาครับเขาบอกว่าอย่าอะไรไปเซิงอะไรไม่มีครับไม่ใช่นะ
มันมีตัวข้างหลังเองเนี่ยยิงเก็บเสียงอ่ะ
พี่พี่มีข้างหลัง
กูยิงไปโคตรเจ็บแล้วไอ้โอ้โหกระบือหมาเข้าหัวไปละ
เขาอะครับตัวสองอ่า
ตามหมดยังพี่
ธรรมดาหมดแล้วครับ
เฮ้ยอยู่กับพี่ศรรามแม่งโคตรสบายอ่ะ
ใครยิงกูเนี่ยไอ้
ไม่หรอกครับ
ของเป็นอะไรเนี่ย
เอาง่ายๆนะครับถ้าอยู่กับผมอ่ะ
อะไรกูหยิบมาแล้วมันอยู่ไหนอะ
ยิงโดนผมหรืออะไรผมรับ damage ได้หมดเพราะว่าผมไม่เจ็บหรอกครับถ้ายิงโดนผมเพราะว่าใจผมอยู่ที่น้ำโน้มหมดแล้วไง
เสียงลิงที่ไหนวะน่ะ
ไม่ใช่เสียงลิงครับ
พี่ศรรามเปิดดูสารคดีลิงเองพี่
ได้เลยครับได้เลยครับ เก็บของเพลินอย่าลืมเก็บใจพี่ไปด้วยนะครับอุ้ย
ขอเย็ดเลยครับพี่ศรรามง่ายๆเหมือนที่ผมขออีซุ
ก็ก็ก็เก็บอยู่แล้วอะนะ
อุ้ย
นีเย็ดง่ายๆเลย
เฮ้ยไม่มีตัวครับมีตัวครับเห็นแล้วครับด้านบนด้านบน น็อก
ไอ สาเขามี
อืม เฮ้ย
เธอไม่มีไม่มี
ปืนไม่ตรงครับปืนไม่ตรงปืนไม่ตรงยิงแล้ว
แตก หัวแตก
ยิงเขาหัวแล้วปืนไม่ตรงนะเมื่อกี้
เมื่อวานนี้ผมเจออีซุนีโดนนิโกสามคนรุมเย็ด
ปืนไม่ตรงครับปืนไม่ตรงไม่เป็นไรครับ ถ้าเป็นผู้หญิงผมให้อภัยลาเกอร์
เนี่ยกูบอกแล้วเปิดสารคดีลิงทิ้งไว้
อุ้ย สารคดีลิงทิ้งไว้อะไรครับไม่มีสารคดีลิง
เป็นลูกในก็ยอมใช่ปะ
อะไรนะครับมีแบบ สมมติแบบซื้อโทรศัพท์ให้ใหม่อะไรอย่างงี้ได้ไหมครับอยากอยากซื้ออยู่พอดีเลยอ่ะอุ้ย
ได้ค่ะได้ค่ะ
ช่วงนี้สนับสนุนโดยยางพาราตาสุนีติดหนองในของเท้ต้องมีสุนี
เขาว่า เขาว่าพี่ศรรามหลายใจ
ครับไม่ใช่หลายใจครับแค่มีโอกาสก็ช่วยๆกัน
ยืนสี่กับหนองใน
คุณเจสลิงด้วย
เฮมีเฮมี
ตาย เฮ้ยขึ้นไม่ได
ไม่หนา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 จะตายแล้วไม่หนาไม่ไม่ต้องขึ้นมาไม่ต้องขึ้นมาไม่ต้องขึ้นมาครับน้องๆน้องๆไม่ต้องขึ้นมาครับเว้ยเว้ยเว้ยไม่ใช่ตายแท้
้ พี่ศรรามพันยาพันยา
ไม่ครับ ได้ครับแต่ผมไม่เจ็บหรอกนะครับเพราะใจไม่ได้อยู่ที่ผมยะ
ไม่ได้เป็นหมอแต่เป็นห่วงนะ
อุ้ย เฮ้ยลาคือมาแล้วครับน้องสาว ลูกากู
ยูมัมเซ็กมีแตงยู
พี่พี่จอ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 นี้
เฮ้ย thank you ราชาโบอุ้ยเราทำอะไรกันอยู่ในนี้เหรอครับ
เฮ้ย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 เขาว่า
อุ้ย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  อ้าว เมียเผลอเดี๋ยวเจอกันอุ้ย แต่ว่า
งอนพี่แล้วแต่ว่าพี่
ไอ้ศร
โอ้ย
แกเลยท้อ
รามไอ้หน้าหีไอเย้โง่
โอ้ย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 ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวคืนนี้พี่จัดให้ทีหนึ่งฮะ อะไรนะไม่ใช่ครับไม่ใช่ ไม่ใช่เรื่องนั้นครับไม่มีอะไรครับ
มันอยู่ข้างบนหรือเปล่าวะ
เห็นแล้วครับด้านบนเจอละ
ข้างล่าง
ตายครับร่องหนึ่งหัวแตก
ไอกระดอดำเย็ดสุนีออกมาเป็น
ไม่ต้องไม่ต้องมาด่าเลย
โอ้ย
แมลงวันศร
โอ้ย
ได้ได้เอ้ย
ราม
โอ้ยนะผมมีคนครับ
คือพี่จะรับตาย
เออ อ๋อไม่ไม่ไม่ใช่ครับ
ไม่ต้องตายกูอยู่นี่
พี่ศรรามเอ้าไอ้นิวนี่หว่า
กูอยู่นี่
โอ้ ย ใจ กันไป
เอ้พี่สาระเบรกน้ำเท่ากับบอท
ที่ศรรามแบกน้ำเท่ากับแตกฮะ อะไรนะครับอ่ะไม่มีอะไรครับไม่ใช่ครับ